สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับผู้ป่วยคนหนึ่งที่อายุประมาณ แปดสิบ ปี แล้วก็ไอเรื้อรังมา สี่ เดือนนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมเอาเคสที่น่าสนใจจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่อายุประมาณ แปดสิบ ปี แล้วก็มีปัญหาว่าไอเรื้อรังเนี่ยมา สี่ เดือนแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ โดยปกติแล้วหมอเนี่ยเวลาที่เราจะได้รับความรู้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเจอผู้ป่วยด้วยตัวเองใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งก็คืออ่านหนังสือหาความรู้ ส่วนหนึ่งก็คือการที่ดูเคสผู้ป่วยที่หมอคนอื่นเนี่ยเขารายงานมาลงวารสารการแพทย์อย่างเงี้ยก็จะเป็นการได้รับความรู้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไปอ่านมาแล้วเจอว่าอันนี้น่าสนใจนะครับ ว่าเป็นไอเรื้อรังในคนสูงอายุ ว่าแล้วก็มาลงวารสารการแพทย์ของเชสนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อายุ แปดสิบ ปีนะ ก็เขาไม่เคยใช้ยาเสพติดนะครับ ไม่เคยสูบบุหรี่ด้วยนะ เขาก็มีอาการไอแล้วก็เหนื่อยๆมาประมาณ สี่ เดือนนะครับ อาการไอของเขาเนี่ยมันจะเป็นไอแห้งๆ เป็นๆหายๆนะครับแล้วก็จะเป็นมากช่วงเช้า เวลาหายใจเนี่ยก็ไม่ได้มีเสียงวีดๆในอกอะไรนะครับ หายใจเข้าออกเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บหน้าอกอะไร ก็ยังรู้ตัวดีปกติอยู่นะครับ อาการเกี่ยวกับทางจมูกแล้วก็ไซนัสเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เรื่องของกรดไหลย้อนเขาก็ไม่มีนะ ที่ต้องถามตรงนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนและไอเรื้อรังได้นะครับ เขาก็เป็นความดันมา ยี่สิบ ปีแล้ว พอไปดูยาที่ทานเนี่ยยาที่เขาทานก็ไม่ได้ทำให้เกิดอาการไอนะครับ บางคนที่เป็นความดันสูงเนี่ยอาจจะมียาที่ทำให้ไอใช่ไหมครับ คนนี้ก็ไม่มียาที่ทำให้ไอนะ ไม่มีอาชีพที่สัมผัสฝุ่นควันหรือสิ่งที่จะทำให้เป็นโรคปอดจากการประกอบอาชีพนะครับ พอไปตรวจร่างกายเนี่ยคุณหมอก็พบว่าเอ๊ะเขาก็ไม่มีไข้ด้วยนะ ดูดีเลยดูเป็นคนสูงอายุที่ดูดีไม่มีน้ำหนักตัวลดลง ตอนแรกหมอเนี่ยก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคหืดนะครับ แล้วก็ให้ยาไป รักษาโรคหืดไปคิดว่าคงเป็นโรคหืดแหละ หืดเนี่ยก็คือที่เราเข้าใจก็คือโรคหอบหืดใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็คือเราเรียกว่าโรคหืดนะ หรือเรียกว่าแอสมานะครับ เขาก็ให้ยาไปยาพ่นยาขยายหลอดลมไป ปรากฏว่าก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ในหมอเขาก็กลับมาโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งหมอก็มาตรวจร่างกายก็ดูไม่ได้มีภาวะขาดสารอาหารอะไรนะครับ ออกซิเจนปลายนิ้วก็ปกติ หัวใจเต้นก็ปกตินะครับ ความดันอาจจะดูสูงเล็กน้อยนะครับ เสียงปอดและเสียงหัวใจ อ้าว ดูปกติหมดเลย ผลเลือดก็ปกติ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเรามาหาหมอเนี่ยบางทีเราก็ไอเรื้อรังมาแล้วหมอก็บอกตรวจอะไรก็ปกติหมดเลยใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งคนนี้ก็เป็นแบบนั้น คราวนี้เวลาที่เราไอเรื้อรังเนี่ยโดยเฉพาะไอเกินถ้าของไทยเราเนี่ยถ้าไอเกินสักสองอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องพบหมอใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปอดเนาะคนนี้ก็เริ่มด้วยการที่เอ็กซเรย์ปอดก่อนนะครับ พอเอ็กซเรย์ปอดเนี่ย เราเห็นตรงนี้นะครับที่เขาชี้มาเนี่ย เราจะเห็นว่าอันนี้ก็คือหลอดลมนะหลอดลม ปรากฏว่ามันมีหลอดลมเนี่ยมันมีช่วงที่เหมือนจะตีบลงตรงนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยมาแบ่งเป็นหลอดลมไปปอดขวาไปปอดซ้ายใช่ไหมครับ คนนี้พอเอ็กซเรย์เอ๊ะเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นว่าทำไมหลอดลมมันดูเหมือนเหมือนว่ามันจะตีบลงนะครับ จากภาพเอ็กซเรย์นะ แล้วเนื้อปอดที่เหลือก็ดูปกติดีนะครับ ตอนนั้นก็เริ่ม สงสัยแล้วเอ๊ะเขาอาจจะเป็นโรคหลอดลมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าก็ทีโรคหืดไปแล้วไม่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ภาพนี้เป็นภาพที่เขาไปทำการ ทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับ ซึ่งผู้ป่วยบางคนเนี่ยอย่างอย่างคนที่ฟังอยู่เนี่ยบางคนอาจจะเคยไปทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับ ก็คือจะเป็นไปเป่าลมเข้าใส่เครื่องมือนะครับ แล้วเครื่องมือนั้นเนี่ยก็จะวัดแรงดันลม แล้วก็ปริมาตรลมที่เราเป่าออกมานะครับ ถ้าคนปกติเนี่ยก็ควรจะเป่าได้เร็วแรงแล้วก็เป่าออกมาหมดปอดใช่ไหมครับ แล้ว ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโรคมีหลอดลมอุดกั้นหรือการทางเดินหายใจมันไม่ดีเนี่ย มันก็ทำให้กราฟตรงนี้มันผิดปกติไปนะครับ อาจจะเตี้ยลงกว่าคนทั่วไป หรือเป่าแล้วมันยาวขึ้นผิดปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็นอกจากดูตอนเป่าแล้วเนี่ยเราก็ดูตอนสูดหายใจเข้าด้วยนะ สูดหายใจเข้าเนี่ยมันควรจะเป็นสวยๆเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับ คนนี้เป่าออกดูดีนะ แต่เป่าเข้าเนี่ยมันดูยึกยักยึกยักยึกยักไปหมดใช่ไหมครับ มันดูมันดูภาพไม่สวย อันนี้เอาเป็นว่ากราฟมันดูไม่สวยแล้วกัน พอตอนช่วงหายใจเข้าเนี่ยมันดูเป็นยึกยักยึกยักแบบนี้ โดยปกติเราจะสงสัยว่ามันเป็นลักษณะของมีความผิดปกติหรือทางเดินหายใจเนี่ยอุดกั้นบริเวณส่วนบนนะครับ ส่วนนอกของร่างกายก็คือตั้งแต่จมูกปากลงมาจนถึงตรงแถวแถวเส้นเสียงตรงนั้นนะครับ มันน่าจะมีความผิดปกติเกิดขึ้น เลยทำให้เขาเป่าปอดมาแล้วผิดปกตินะครับ คนนี้เนี่ยเขาก็เลยไปส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ต่อนะครับ พอเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ต่อมาเนี่ยภาพที่เขาชี้เนี่ยจะเห็นว่าเส้นเลือดอ่ะ มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นเลือดเนี่ยมันมาเบียดหลอดลมนะครับ หลอดลมเนี่ยให้เรา โดยปกติแล้วคนทั่วไปมันควรจะเป็นวงกลมใช่ไหมครับควรจะเป็นวงกลมนะ คราวนี้อันนี้จะเห็นว่ามันเบ้ออกมาเพราะจากการโดนเส้นเลือดมันเบียดนะครับ พอเป็นเส้นเลือดเบียดปุ๊บเขาก็ไปดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะว่าทำไมเส้นเลือดมันถึงเบียด ผลปรากฏว่าคนปกติเนี่ยเส้นเลือดจะเป็นแบบภาพ บี นะครับ ภาพ บี ก็คือเส้นเลือดแดงที่ออกจากหัวใจเนี่ยก็จะโค้งลงมานะครับ แล้วก็มีเลี้ยง แขนขวาเลี้ยงศีรษะข้างขวาเลี้ยงศีรษะข้างซ้ายแล้วก็เลี้ยงแขนซ้ายใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปเลี้ยงในช่องท้องเส้นเลือดแดงใหญ่ควรจะเป็นภาพ B นะครับแต่คนนี้มันเป็นภาพ A มันเหมือนเป็นวงกลมแล้วไปคล้องอยู่กับหลอดลมนะครับซึ่งเป็นความผิดปกติที่เป็นแต่กำเนิดนะครับเพียงแต่ว่าของผู้ชายคนนี้เนี่ย ช่วงแรกเขาอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยเขาเป็นความดันสูงแล้วก็อายุมากขึ้นเส้นเลือดเนี่ยมันแย่ลงนะครับพอมันแย่ลงเนี่ย มันก็เริ่มก็พองโตมากขึ้นแล้วก็ไปกดอยู่ตรงบริเวณทางเดินหายใจนะครับ คนนี้ก็เลยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเส้นเลือดผิดปกติแต่กำเนิดนะครับที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า vascular ring นะครับ ซึ่งไอ้โรคอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องวินิจฉัยแต่เด็กเด็กหรือเล็กๆวัยรุ่นใช่ไหมครับแต่คนนี้คงเป็นกรณีพิเศษจริงๆที่ไม่มีอาการแล้วก็เขาไม่ได้มีอ่าไม่เคยไปตรวจร่างกายอะไรแบบละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่เจอตอนที่สุดมาเป็นตอนแปดสิบนะครับซึ่งเป็นโรคที่เออบางทีถ้าอายุมากเราก็ไม่ได้คิดถึงโรคนี้เพราะคิดว่ามันน่าจะมีอาการแต่เด็กๆใช่ไหมครับ เขาก็เลยสรุปมาว่า ไอ้โรคของเส้นเลือดเนี่ยนะครับมันเป็นต้องระวังบางครั้งเนี่ยมาด้วยอาการเหมือนโรคหืดที่รักษายากนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้การวินิจฉัยเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะบางทีไปรักษาโรคหืดก่อนแล้วพอพ่นยาไปพ่นยาเอ๊ะไม่ดีถึงค่อยมารู้ว่าอ๋อเป็นโรคกับเส้นเลือดอันนี้นะครับโรคนี้จริงๆอย่างที่บอกมันพบในเด็กเล็กๆเลยนะครับหรือว่าเป็นทารกเลยนะเพราะว่า มันเป็นโรคผิดปกติเส้นเลือดเนาะแต่บางคนก็มาเจอตอนสูงอายุได้ต้องสงสัยจริงๆถึงจะส่งตรวจนะครับ การที่เราไปเป่าปอดเนี่ยมันก็ช่วยบอกถึงความผิดปกติตรงนี้ออกมาได้นะครับว่าเอ๊ะเขามีผิดปกติทางเดินหายใจส่วนบนแถวๆหลอดลมด้านบนนะแล้วเราก็ไปตรวจเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่ พวกนี้เนี่ยเวลาเป็นโรคนี้บางทีมันไม่มีอาการมันกว่าจะมีอาการจริงก็ต้องอายุเยอะมากๆซึ่งแบบคนนี้เกิดจากความดันที่คุมไม่ดีนะครับแล้วก็เส้นเลือดมันแย่ลงมันก็เลยไปกดบริเวณหลอดลมนะครับเวลาหายใจก็เลยทำให้เหนื่อยนะครับ การรักษาจริงๆแล้วคือการผ่าตัดออกนะแต่ว่า คนนี้อายุเยอะแล้วการที่เราจะเข้าไปผ่าตัดเนี่ยบางทีอาจจะมีผลแทรกซ้อนจากการผ่าตัดสูงนะครับยิ่งอายุมากที่มีโรคประจำตัวเยอะใช่ไหมครับคนนี้ก็เลยรักษาแบบไม่ได้การผ่าตัดไปนะครับก็ให้ยาไปนะครับ ก็ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไอเรื้อรังอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้รู้ว่าเออเราอาจจะต้องระวังโรคเส้นเลือดแบบนี้ได้นะแต่มันไม่ได้เจอบ่อยนะครับมันนานๆเจอทีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ